วันนี้มิร่าพาทุกคนมาดูหมู่บ้านปาร์ครุ่งเรืองซอยเขาตาโลเมืองพัทยาค่ะ บ้านหลังนี้มีขนาด 24 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกันว่าสวยขนาดไหนตามเลย เข้ามาดูกันในส่วนของตัวบ้านนะคะเมื่อเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะพบกับห้องนั่งเล่นสวยๆแบบนี้เลย มีโซฟา3ที่นั่งค่ะ มีทีวีขนาดใหญ่ให้แล้ว แล้วก็ chandelier สวยๆแบบนี้นะคะเมื่อตรงเข้ามาอีกนะคะ ก็จะพบกับโต๊ะรับประทานอาหารที่ built-in เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีโคมไฟสวยๆแบบนี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นครัวที่ built-in เอาไว้ใหญ่มาก ยาวมากๆเลยนะคะ มีตู้เย็นให้แล้ว แล้วตรงนี้ก็มี chandelier อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างสามารถวางเครื่องซักผ้าเอาไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ จะอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ มีเตียงขนาด 6 ฟุตค่ะ มีตู้เสื้อผ้า built-in มีชั้นวางทีวีให้เรียบร้อยแล้ว จุดเด่นของห้องนี้นะคะ สามารถเดินออกไปบริเวณทางด้านหน้าบ้านได้นะคะ เพราะว่ามีกระจกบานใหญ่ให้แบบนี้เลยค่ะ จากห้องนอนแรกนะคะเมื่อเราเดินผ่านทางนี้นะคะ ก็จะพบกับห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำที่เป็นส่วนกลางของบ้านมีสุขภัณฑ์เอาไว้ให้เรียบร้อย แล้วก็มี rain shower ด้วยเดี๋ยวไปดูอีกห้องนึงค่ะ ทางด้านในเป็นห้องใหญ่อีกหนึ่งห้องค่ะ และห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนด้านในซึ่งใหญ่มากนะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นห้องน้ำพร้อมสุขภัณฑ์ครบเซตค่ะเมื่อเดินตรงเข้ามานะคะ ก็จะพบกับเตียงนอนใหญ่ๆขนาดนี้เลยนะคะ 6 ฟุต แล้วก็ built-in ตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับบ้านหลังนี้ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองพัทยาเดินทางสะดวกมากค่ะ หากสนใจนะคะ ติดต่อเราได้ที่เบอร์นี้เลย แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวบ้านดีๆต่อไปค่ะ บ๊ายบาย